สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วในช่วง
สวัสดีครับ ครับผม
Music Review
ครับ by Music Arm
แต่วันนี้เราไม่ได้มาเน้นการรีวิวนะ
อ่า
วันนี้นะครับเราจะมาไขข้อข้องใจ
ครับผม
เกี่ยวกับหัวข้อวันนี้ที่มีชื่อว่า
ว่า
Fender Stratocaster กับ Telecaster ต่างกันยังไง
ต่างกันอย่างไร
มาดูกัน
ครับ
นะครับผมโอเคเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับผมจะไปกันอย่างเร็วละนะครับผม
อ่า อ่าฮะโอเค
วันนี้ผมเอากีตาร์ Fender ทั้ง2ตัว
อ่าฮะ
มาไขข้อข้องใจกัน
ครับผม
สองตัวนี้สเปคเหมือนกันทุกอย่าง
ครับผม
ผลิตที่เดียวกัน
ครับ
นะครับผม เพื่อมาเปรียบเทียบให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับผมกับ
ครับ อ่า
Stratocaster
แล้วก็ Telecaster
แน่นอนครับผมสเปคทุกอย่างเหมือนกันหมด body
ครับผมวิว ครับ ก็คือว่า body เป็น alder คอ
ครับผม
maple fingerboard maple
ครับผมแตกต่างกันที่อีกส่วนหนึ่งคือปิกอัพ
จ้า การวางปิกอัพนั่นเอง
ใช่ครับผมปิกอัพของ Strat ก็จะเป็นแบบนี้
อ่ะฮะปิกอัพของ Tele ก็จะเป็นแบบนี้
นะครับ นั่นเลยเมื่อเป็น2 แบบแบบนี้เรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่าไหมจ๊ะ
แบบนี้แบบนี้ จ้าไปเลย
ลองฟังแล้วลองทดในใจกันดูแล้วกัน
ครับผม
ผมจะเล่นเป็น2สไตล์คือทั้ง clean และแตกนะครับ
อ่าฮะ
เพื่อจะได้กระจ่างสักทีว่า2ตัวนี้เสียงมันต่างกันยังไงเนาะ ไปฟังกันเลยพาม
พาม
เรามาเริ่มกันที่ Stratocaster ก่อนแล้วกัน
ครับหรือว่าทรง Strat นั่นเองนะฮะ
ครับผมมาดูว่าทรงแบบนี้การวางปิกอัพแบบเนี้ย
แบบไหนแบบนี้
เสียง clean มันจะเป็นยังไงกันบ้าง
อ้าว
ฟังแล้วทดไปในใจ
จ้า
จัดไปครับผม
ไป
เป็นไง
นี่แค่สองแก๊กนะเนี่ย
อันนี้แค่ 2-3 แก๊กนะโอเคครับผมยังเหลือ2แก๊กเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับไป
อ่า อ่า อ่าอ่า
ว้าว ว้าว
อ๋อโอ้ย
Strat เนี่ยปรับได้ต้อง5ทาง
ครับผม
และที่สำคัญคือ เสียงกลางของ Strat เนี่ย
ครับ
จากความรู้สึกเลยแม้ว่าจะเล่นเสียง clean เนี่ย
ครับผม
เสียงกลางชัดมากนะครับผมแล้วก็
ครับ
แก๊ก2แก๊ก4เนี่ย โคตรเจ๋งอะโคตรเจ๋งอะ
อ่ะฮะ ครับ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่ง Tele
อ่ะฮะ
อย่าเพิ่งตัดสินว่าใครเจ๋งกว่า
เดี๋ยวลองไปดูกันก่อน
Tele เลย Tele เลยไป
เจเล่
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
โอ้ยมาว่ะ
Tele ก็มา Tele ก็มานะครับผมหลังจากที่เราได้เมื่อกี้
ครับผม ลอง Strat ไปแล้ว
Strat ครับผม
ครับผม Strat
Strat ไปที่เรียบร้อยแล้วทีนี้
ครับ
Tele ก็มา
ครับ
ลองเสียง clean แถว Tele กันดูดีกว่านะครับว่าอะไรที่ท่านชอบ
จ้าลองดิจาน เออ
จัดไปเริ่มจากแก๊กล่างก่อนเลยนะครับ
แจ็คล่าง
จัดไป อ่ะตัวบนก็ดูนะครับผม
แก๊กบนหน่อยเด้ เฮ้ยมันโยกไม่ได้โอ้
<laughs> นี่แหละ Tele มันจะมีความอุ่น
ครับผมด้วยแสงแดดแล้วก็น้ำเค็มนะฮะ
หนา แล้วก็น้ำทะเลไอ้บ้าเอ้ยไม่มี
ไอ้บ้า เออ
Tele จะมีความอุ่นหนาขึ้นมานะครับแล้วก็มีความ
อ่า
warm ของเสียงค่อนข้างดีเลยสำหรับเสียง clean นะครับผมโอเคเสียง
ครับ
clean ผ่านไปละ
ครับ
หลายท่านรอเสียงแตก
อืม
แน่นอนอ่ะรอบต่อไปเราจะเล่นเป็นเสียงแตกให้ท่านผู้ชมลองฟังกันดูแล้วกันนะครับ
จะไปจ้า
ไป มา
มา
เสียงแตกก็มา
ครับ
หลายท่านอาจจะรอเสียงแตกมากกว่าเสียง clean ซะอีกนะ
อ่าฮะ
เราก็รอคอยเช่นนั้นเหมือนกัน
อ่าฮะลองดูซิมันเป็นยังไง
เริ่มจาก Strat กันเลยแล้วกัน
อ่าฮะ
ลุย
เอ้ย
วู้ฮู้ มันจริงๆแล้ว
โอ้ย ไม่ลองไม่เล่นไม่รู้จริงไม่ลองเล่นไม่รู้เลย
ใช่ครับผม Strat ใส่เสียงแตกเนี่ยเล่นล็อกสบายเลย
โอ้โห
นะครับผมแล้วก็หายห่วงเวลาโซโล่เวลาอะไรเงี้ยปรับได้ตั้ง5ทางแต่ละ
ครับ
selector 5ทางเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป
และชัดเจนด้วยไม่
เสียงกลางชัดมาก
คือบางตัวกีตาร์บางตัวเวลา selector เนี่ยมันไม่ค่อยเปลี่ยนนะแต่พวกนี้ชัดเลย
ใช่แต่นี่ชัดมากเลยนะครับผม
ครับ
Strat ไปละ
อ่ะฮะ
ทะเลดีกว่า
เออ Tele
เอา Tele อะ
อื
Tele ไปดูกัน
ม ครับผม
Tele ครับผมมาถึงคิวของ
อ่า
Tele กับเสียงแตกแล้ว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ Strat นี่ผมจะบอกว่ามันน่ารำคาญอย่างหนึ่งนะ
ทำไมครับ
เนี่ยไอเนี่ยน่ารำคาญมากเลย
เอาอันนี้เป็นใบ cer เขาอย่าไปเอาออกนะฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับครับ
ให้รู้ว่าเนี่ยคือของแท้แน่นอนนะครับผม
ของแท้ครับครับอ๋ออ่า
Tele เสียงแตก
จ้า
มา
อืม โอ้ย
Tele กับเสียงแตกผมว่าเป็นอะไรที่กลมดี
ครับ
ไม่มีเสียงกลางเด่นเท่า Strat ก็จริงแต่ว่าคนที่ชื่นชอบ
ครับผม
เสียงแตกที่ดึงเอกลักษณ์ บอกมาเด่นๆเนี่ยผมว่า Tele ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลย
ครับผม
แล้วก็เป็นกีตาร์ที่ การปรับแต่งน้อยแล้วก็ไม่เรื่องมากด้วยนะครับเสียงแตกก็อย่างที่ประมาณที่เราฟัง
ครับผม ครับ
มีความกลมกล่อมดีนะครับผม
ครับผมผมจะบอกว่าอย่าไปฟังใครครับฟังเองครับเชื่อผมส่วนตัวผมเนี่ยอย่างผมนะผมชอบ
ฟังเองฟังตัวเอง
Strat นะ
อย่างผมชอบ Tele
ครับผม
นะผมก็คือ ลองฟังแล้วลองพิจารณากันดู
ครับ
วันนี้ก็หลายๆท่านก็น่าจะได้ลองฟังเสียงกันแล้ว
ครับ
ชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบยังไงก็ลองเอาไปเปรียบเทียบก่อนที่จะตัดใจซื้อแล้วกัน
ครับผม
นะครับผมวันนี้เราก็
หรือถ้าเกิดข้องใจก็มาที่ Music Arm ได้เลย
Music Arm มาลองที่ร้านเลยแล้วกัน
อ่า
วันนี้เราก็แค่เอา2 character Tele กับ Strat เนี่ย
ครับ
มาเล่นให้ฟังพร้อมๆกันดู
หาดูได้ยากนะอาจารย์
หาดูได้ยากนะ เพื่อไขข้อข้องใจนะครับทั้งนี้ก็อยู่ที่
จริงๆ ครับ
วิจารณญาณดุลพินิจของท่านผู้ชมแล้วกันนะครับว่าชอบแบบไหนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ
ดุลพินิจของลูกค้าราคา ครับผม
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเทปหน้าเรามีสินค้ามากมายมาเปรียบเทียบความโดดเด่นกันให้ดู
ครับผม ครับผม
รับรองว่าเจอกันในเทปหน้ากับพวกเราไกเจน Music Arm วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
ไปก่อนสวัสดีครับ
ับ
Music Arms.